สวัสดีครับ ก็วิดีโอนี้ผมอยากจะมาแชร์นะครับวิธีการใส่ Animation นะครับหรือตัวภาพเขาเรียกเป็นเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวเนาะของใน PowerPoint กับพวกกราฟต่างๆนะครับไม่ว่าเนี่ยจะเป็นกราฟแท่งกราฟเส้นแล้วก็กราฟ pie chart หรือกราฟวงกลมนะครับเราสามารถใส่ Animation ให้เขาได้ด้วยเนาะคือบางทีเนี่ยเราอยากจะเหมือนกับโฟกัสหรือนำเสนอข้อมูลมาทีละประเด็น หรืออาจจะเป็นแบบบางช่วงเวลาหรือทีละเดือนทีละไตรมาสอะไรแบบนี้ครับเราสามารถ ใช้ Animation ช่วยให้เหมือนกับการนำเสนอมันง่ายขึ้นด้วยเนาะคือเหมือนกับโชว์ทีละช่วงเวลาไปนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นที่กราฟแท่งเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะใส่ Animation หรือเนี่ยตัวการเคลื่อนไหวให้กราฟแท่งเขานะครับ คือไม่ได้แบบอยากให้เขาโผล่มาทั้งกราฟหมดนี่เลย นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตสมมติ ยกตัวอย่างเนาะสมมตินี่เป็นชุดข้อมูลนะครับ สมมติอาจจะเป็น cat 1 2 3 4 อาจจะเป็นไตรมาสก็ได้นะ ไตรมาส1 2 3 4 แล้วก็มี3 product อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เราอยากจะโชว์ทีละแบบเขาเรียกproduct เดียว 4 ไตรมาสนะครับ หรือในไตรมาสเดียวกันแล้วโชว์ทีละ product อะไรแบบนี้มาดูกันทำยังไงนะ เริ่มต้นกดที่กราฟเลยนะครับ กดที่กราฟนะครับ อันนี้คือในหนึ่งน่าจะมีกี่กราฟก็ได้นะแล้วแต่นะครับ ผมจะกด 1 กราฟให้ดูนะครับปุ๊บไปที่แถบ Animation เลยครับ แถบ Animation นะครับ ถ้าเราจะใส่ Animation ให้กราฟนะครับ ให้เราใช้ตัวที่ชื่อว่า Wipe ครับ นี่ Wipe นะ เนี่ยครับ Animation แล้วตัว Wipe สีเขียวนี้เลยนะครับ WIPE นะครับ กดเข้าไปเลยฟึบนะครับ ทุกคนจะได้เหมือนกับเป็นแท่งกราฟพุ่งขึ้นไป แต่มันขึ้นทั้งหมดนะ เรามาดูกันตอนกดนำเสนอนะครับ เนี่ยกดปุ๊บ มันก็จะโชว์ทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่เราเนี่ยต้องการโชว์ทีละอันนะ พอเรากด wipe ไปแล้วเนี่ยให้เรามาด้านขวาครับ มันจะมีคำว่า Effect Option นะครับ Effect Option เนี่ยให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนี้เลยนะครับ เดิมเนี่ยมันจะเป็น one object คือมองทั้งกราฟเนี่ยเป็นอันเดียว ถ้าเกิดเราต้องการแสดงเป็นแยกกันนะครับ เช่นสมมติเนี่ยby category อันนี้ผมว่าลองกดเล่นดูได้นะ ลองดูผมจะกด category ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับคำว่า category เนาะ คือแสดงว่ามันจะโชว์ทีละ cat ขึ้นมา ลองกดฟึบนะครับ เห็นไหมครับ นี่มันจะโชว์ทีละ ถ้าผมเปรียบเทียบนะ เหมือนเป็นทีละไตรมาสลองกดนำเสนอให้เห็นชัดๆนะครับ กด 1 ครั้ง คลิกปุ๊บนะครับกราฟขึ้นนะครับ อีก 1 ครั้งนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวสมมติไตรมาสแรกขึ้นนะ พูดไป product A ยังไง B ยังไง C เป็นยังไงใช่ไหมครับ ต่อมาไตรมาส2เป็นยังไงนะครับ ไตรมาส3เป็นยังไง ไตรมาส4เป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้คือแบบแรกเนาะ นี่ผมพยายามเอาคำเดิมให้มาเนาะ มันจะได้เห็นว่าเนี่ย by category นะครับเรามาดู by series กันบ้าง by series นะครับ เห็นไหมนี่มันจะขึ้นทีละ product แต่มันขึ้นทีละไตรมาสนะ ผมพูดเป็นไตรมาสเพื่อให้เห็นภาพเนาะเรามาดูกันนะครับ กด 1 ครั้งกราฟขึ้นนะครับ กดต่อไปเนี่ย ตัวซีรีส์แรกขึ้นนะครับ ก็คือเปรียบเทียบเหมือนเป็น product แรกนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงนะครับ เป็น product ที่ 2 เห็นไหมครับ ก็คือมันไล่ทีละอันเลยนะ แล้วก็อีกคลิกหนึ่งนะครับ เป็น product ที่ 3 เนาะ ก็อันนี้ครับลองเล่นดูได้คือหมายความว่าพอเรากดตัวนี้เนี่ยก็เลือกเป็นเนี่ยครับซีรีส์หรือ category นะครับก็คือมันจะเหมือนกับอยู่ที่เราอยากนำเสนอว่าโชว์ไปเลยทีละไตรมาสนะครับหรือโชว์เป็นทีละ product เราก็ไล่ไปเนาะเนี่ยส่วนด้านล่างนะครับมันก็จะมีคำว่าเป็น element in series หรือ category คือพูดง่ายคือมันโชว์ไปทีละแท่งเลยด้วยซ้ำนะครับลองดูนะ by element in series นะครับกดฟึบนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะเหมือนกับขึ้นเรียงไปอย่างนี้ให้นะครับอะไรแบบนี้เนาะนี่เห็นไหมครับก็ตรงนี้ลองเล่นดูได้นะครับหลักๆผมว่าแค่ by series กับ by category เนี่ยก็ค่อนข้างดีแล้วนะสมมติตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็ไล่ไปทีละอันแบบนี้คือมันจะมีลำดับการเรียงไม่เหมือนกันลองเล่นดูนะครับในส่วนนี้ที่ผมใช้บ่อยเนี่ยก็ผมจะชอบเป็น by cat กับ by series เนี่ยนะครับคือให้มันโชว์แบบเปรียบเทียบไปด้วยกันเนาะอะไรประมาณนี้ก็ทวนนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องเลือก animation whip นะครับแล้วก็มากดตรง effect option เนี่ยเพื่อมาเลือกเขาเป็น by series หรือ by category นะครับทีนี้อีกนิดนึงถ้าสมมติอันนี้เป็นกราฟแนวตั้งนะครับโดย default ของ whip เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นจากข้างล่าง from bottom คือข้างล่างขึ้นบนเห็นไหมครับคือพอเรากด animation เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นกราฟพุ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบนซึ่งอันนี้ผมว่าถูกต้องตามหลักกราฟแท่งใช่ไหมครับคือข้างล่างน้อยพุ่งขึ้นมาข้างบนเนาะแต่ถ้าเกิดใครใช้เป็นกราฟแท่งแนวนอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะผมจะเปลี่ยนเป็นเนี่ย bar chart แนวนอนนะครับฟึบอ่ะพอเราไปที่ animation ใหม่เราเลือก whip นะครับเห็นไหมครับมันจะโชว์แปลกๆถ้าเป็นกราฟแท่งแนวนอนอย่างเงี้ยครับมันควรจะออกจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับเราก็แก้ตัว Effect Animation เนี่ยครับให้มันเป็น from left เห็นไหมครับกดเข้าไปฟึบนะครับเนี่ยให้มันโชว์จากด้านซ้ายไปด้านขวาแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับสมมติ by category เนาะเนี่ยมันก็จะโชว์ทีละ cat แต่มันจะเขาเรียกโตจากซ้ายไปขวาหลักๆมีแค่นี้นะครับถ้าเป็นกราฟแท่งแนวตั้งเนี่ยก็จากข้างล่างขึ้นข้างบนถ้าเป็นกราฟบาร์แนวนอนก็จากซ้ายไปขวาส่วนใครจะให้มันโชว์เล่นทีละแบบไหนก็ลองกดดูตรงนี้นะครับแล้วก็เวลากด enter มันก็จะเนี่ยโชว์ทีละ cat นะให้ดูอีกรอบหนึ่งอันนี้คือโชว์ตามที่เราเลือกเนาะเมื่อกี้ผมเลือกเป็น by cat ไปเนี่ยก็เนี่ยโชว์ทีละขึ้นมาทีละอันทีละอันทีละอันแบบนี้ก็อาจจะช่วยในการเล่าเรื่องนะเฮ้ยเราอยากให้เขาโฟกัสทีละแบบช่วงเวลาก่อนไงไม่ได้ต้องการให้ดูทั้งกราฟพร้อมกันอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปเล่นดูนะอ่ะนี่คือกราฟแท่งมาดูในฝั่งของตัวที่เป็นกราฟเส้นกันบ้างกราฟเส้นก็ทำได้หลักการเหมือนเดิมเลยครับเราจะใช้ whip เหมือนเดิมเลยนะครับก็เราไปกดที่ Animation ใช่ไหมครับกดกราฟก่อนเนาะ Animation แล้วก็ whip นะครับไปเลยเหมือนเดิมเลยครับพอเป็นกราฟเส้นเนี่ยถ้าตามหลักของคนไทยเราใช่ไหมครับจะเหมือนกราฟตัวแท่งแนวนอนคือมันจะต้องเล่นจากซ้ายไปขวาส่วนมากควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับเราก็จะกด Animation whip เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องไปกดเป็น from left ก็คือให้เขาเริ่มต้นวิ่งจากด้านซ้ายไปด้านขวาแล้วก็จะวิ่งทียังไงบ้างก็ลองเลือกดูสมมติผมเลือกเป็นby series นะครับเนาะเนี่ยมันก็จะวิ่งทีละเส้นใช่ไหมครับถ้าเกิดเลือกเป็น by category ก็น่าจะวิ่ง3เส้นแต่มันจะไปเขาเรียกโผล่ทีละไตรมาสสมมตินะ4ไตรมาสเนี่ยยกตัวอย่างนะครับเนี่ย กดปุ๊บคือวิ่ง 3 เส้นเลยนะ แต่ว่าไปทีละไตรมาสเห็นไหมครับเนี่ยทีละไตรมาสทีละไตรมาส อะไรแบบนี้เป็นต้นผมว่าเก๋ดีนะเนาะหรือถ้าเกิดเนี่ยทวนให้ดูเรากดเป็น by series นะครับมันจะไปทีละเส้นนะผมว่าก็ดีนะกด 1 ครั้งเป็นกราฟ 1 ครั้งเนี่ยอ่ะเส้นแรกวิ่งproduct นี้เป็นยังไงเป็นยังไงต่อมาอ่ะเส้นต่อไปเป็นยังไง อ่ะเส้นสุดท้าย product นี้เป็นยังไง อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ลองดูนะครับกราฟเส้นเหมือนกันนะหลักๆคือ whip เสร็จอย่าลืมมาแก้เขาเป็น from left เนาะเราก็มาเลือกเอาว่าจะเป็น by series by cat นะครับอ่ะ สุดท้ายนะครับกราฟ pie chart วงกลมนะใครจะทำเป็นโดนัทหรือจะเป็น pie chart ธรรมดาที่ตันข้างในก็ได้นะครับ หลักการคือเราจะไม่ได้ใช้วิปแล้วนะคือเนื่องจากวงกลมเนี่ยมันจะเริ่มจาก 12 นาฬิกาเนาะแล้วก็วนไปใช่ไหมครับขวาไปซ้ายถูกไหมครับนะ ตรงนี้เนี่ยเราใช้ตัว Animation ที่เรียกว่า wheel ครับ wheel นะล้อเนี่ยแหละครับกดเข้าไปฟึบนะครับเห็นไหมครับมันก็จะหมุนแบบนี้เนาะตอนที่เรากดนำเสนอดูครับปึ๊บ เนี่ยมันก็โชว์แบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะ โชว์ทีละเสี้ยวนะซึ่ง ให้ผมแนะนำส่วนตัวนะครับผมมองว่าการทำ pie chart เนี่ยเราควรจะทำข้อมูลให้ข้อมูลที่มีมากที่สุดเนี่ยในชุดข้อมูลนี้มันควรเริ่มที่ 12 นาฬิกานะครับมากสุดเนี่ย5เห็นไหมครับ 50%มากสุดแล้วค่อยไล่ลงไปเป็น 30 10 10 นะครับไม่จำเป็นต้องเรียง A B C เนาะเอามากสุดไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะย้อนกลับมา Animation เนาะกด Animation ใช่ไหมครับมาที่ View นะจากนั้นเนี่ยพอ View แล้วเนี่ยนะครับเราต้องไปเซตตรงนี้เขานี่ครับเนาะตรงตัว Effect Option นะครับก็โดยปกติเนี่ยมันจะเลือกเป็นอันแรกอยู่แล้ว คือโผล่มาทีละอันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น default ก็ไม่ต้องไปแก้อะไร ทีเนี้ยเราต้องมากดครับว่าจะให้มันเล่นทีไรเนาะลองดูนะแบบ by series นะครับฟึบ นะครับเนี่ยมันก็จะเล่น ปึ๊บ เวลากดผมแนะนำแบบนี้กด by series เสร็จใช่ไหมครับ ให้เรามากดตัวนำเสนอแล้วกดคลิกดู 1 ครั้งนะครับกราฟโผล่ครั้งต่อไป เล่นนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าถ้าเป็นกราฟวงกลมเนี่ยกดเห็นไหมครับผมพาทำนะ by series เนี่ยมันจะเล่นไปเลยนะลองไล่ดู by category นะครับกดเสร็จนำเสนอเลยครับคลิก 1 ครั้งนะครับปึ๊บกราฟขึ้นแต่มันไม่โผล่เนาะกดอีกคลิกหนึ่งนะครับนี่มาแล้วเสี้ยวแรกเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาทำ pie chart ผมแนะนำกดเป็น by category ก็ได้นะแต่จริงๆลองเล่นดูก็ได้ครับนะ by category เนี่ยโผล่เสี้ยวแรกก็เล่าปึ๊บปึ๊บคลิกต่อมานะครับเสี้ยวที่ 2 เป็นยังไงนะครับเสี้ยวที่ 3 เป็นยังไงนะครับเสี้ยวที่ 4 เป็นยังไงก็ลองเล่นดูนะก็อันนี้เป็นตัว donut chart นะครับหรือจริง pie chart นะหลักการก็คือเราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นวิวนะครับแล้วก็มาเลือกเอาก็หลักๆ ถ้าเป็นวงกลมเนี่ยนะกราฟวงกลมน่าจะเป็น category นะครับให้มันโชว์ทีละเสี้ยวเนาะส่วนไอ้1 spoke แล้วเนี่ยก็เป็นเขาเรียกให้มันโผล่ทีละอันอยู่แล้วก็เลือกแค่นี้พอนะครับ ส่วนถ้าเป็นกราฟเส้นกราฟแท่งก็เลือกเป็นวิปนี่แหละเนาะแต่แค่ระวังเรื่องตัว Effect Option ว่าถ้ากราฟแนวนอนก็ซ้ายไปขวา ถ้ากราฟแนวตั้งก็จากข้างล่างขึ้นข้างบน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ สั้นๆ แค่นี้เลยนะ ตั้งแค่นี้ครับ เราก็ทำให้กราฟเราค่อยๆ แสดงค่าที่เราต้องการเวลาเล่าข้อมูลได้เลยนะครับ ก็ลองมาปรับใช้ดูนะครับ ในส่วนของการใส่ Animation ให้กราฟนะครับเผื่อจะทำให้การนำเสนอข้อมูลเราดีขึ้นนะครับ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ติดตามตัวอย่างต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ